BAMBI GARDEN สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการถอดอะไหล่ของ Babymoov รุ่น Swoon Motion นะคะเรามาเริ่มดูที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็นวิธีการถอด ตัวโมบายนะคะ ตัวปลดล็อกของเขานะคะ จะอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ตัวนี้เลยแล้วก็กดแช่ไว้นะคะ แล้วก็ดึงออกได้เลยค่ะ แบบนี้เลย ตัวที่เป็นตัว cover ตัวนี้นะคะ สามารถถอดซักได้เลย จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วตรงด้านหน้าเขานะคะเขาจะมีเป็นตัวซิปด้วยนะคะ แบบนี้เลย เราก็แค่รูดซิปตรงด้านหน้าค่ะ แล้วก็ถอดออกได้เลยค่ะ ตัวถัดมาวิธีการปลดล็อกนะคะ ด้านหลังก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีเป็นตัวสวิตช์อยู่นะคะ เราต้องกดสวิตช์ลงนะคะ เพื่อที่จะได้ยกตัวเปไกวออกก่อนค่ะ กดลงค่ะ พอกดลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มากดเป็นตัวด้านหน้าค่ะ กดปุ๊บแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าได้เลยค่ะ กดด้านหน้าเพื่อจะเลื่อนเป็นตัว เปไกวออกนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะถ้าหากว่าวิธีการสวมใส่นะคะเราก็แค่ดันออกไปด้านหน้าค่ะ แล้วก็มากดเป็นตัวสวิตช์ด้านหลังค่ะ กดขึ้นค่ะ เพื่อที่จะล็อกตัวเปไว้นะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่จะพกออกไปด้านนอกนะคะ ก็เขาก็จะมีเป็นตัวใส่ถ่านให้ด้วยค่ะ อยู่เป็นตัวด้านหลัง จะใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ แล้วถัดมานะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวฐานเขาสามารถถอดออกได้ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ถอดออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้านนี้ก็ถอดออกได้เหมือนกัน จะได้เก็บได้สะดวกสบายค่ะ แบบนี้เลย BAMBI GARDEN ขอบคุณค่ะ